สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า สรุปผลการแข่งขัน คู่ของวันนี้นะครับสองคู่ล่าสุดคู่แรกก็คือฝรั่งเศสเจอกับเบลเยียมผลการแข่งขันฝรั่งเศสเอาชนะเบลเยียมไปได้สามต่อหนึ่งเซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ทำให้ฝรั่งเศสเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ไปก็ถือว่าฝรั่งเศสนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะเท่าที่ดูแมตช์การแข่งขันปีนี้นะครับแล้วก็คู่ต่อมาเป็นคู่ระหว่างตุรกีเจอกับทีมชาติไทยเป็นแมตช์ที่สามของทีมชาติไทยนะผลการแข่งขันตุรกีเอาชนะทีมชาติไทยไปได้สามต่อศูนย์เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ทีนี้ครับคุณผู้ชมมาวิเคราะห์กันนะหลังจบการแข่งขันเนี่ย ตุรกีกับทีมชาติไทยนะต้องบอกว่าเสียดายเซตแรกนะครับจริงๆแล้วแอดมินมองว่าเซตแรกเนี่ยไทยน่าจะได้เซตมากกว่าตุรกีเลยแต่ว่าไทยนะครับมาแผ่วปลายนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรชอบมาแผ่วปลายนะครับแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะเซตที่สองเนี่ยแอดมินก็มองว่าตุรกีแก้เกมมาดีครับก็เอาชนะทีมชาติไทยไปส่วนเซตที่สามแอดมินก็มองว่าทีมชาติไทยเครื่องติดช้าเกินไปครับทำให้ไล่ตุรกีไม่ทันนะก็เป็นที่น่าเสียดายเช่นเดียวกันก็เซตหนึ่งเซตสามถือว่าสูสีมากๆนะครับส่วนเซตที่สองเนี่ยก็ค่อนข้างห่างพอสมควรแต่โดยรวมแล้วนะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตก็ถือว่าแพ้ขาดนะทีนี้ หลังจบการแข่งขันสถิติคะแนนนะครับแต่ละด้านเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของเกมรุก Attack นะครับตุรกี สี่สิบสาม ไทย สามสิบเก้า ห่างกันแค่สี่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยตุรกีทำได้ดีกว่าครับสิบสี่ไทยได้ห้าอ่ะนี่คือสิ่งที่ ค่อนข้างน่ากังวลสำหรับสาวไทยของเราเวลาแข่งขันกับทีมระดับโลกนะครับ ก็คือที่ตัวสูงใหญ่กว่าเราเนี่ยเขาชอบจับบล็อกเราได้แล้วเราตีไม่ค่อยผ่านบล็อกสักเท่าไหร่นะก็เป็นปัญหาอีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมเสิร์ฟครับตุรกีเสิร์ฟได้แปดนะฮะส่วนทางด้านไทยของเราได้สามครับซึ่งตุรกีต้องบอกว่าเกมเสิร์ฟของเขาค่อนข้างแน่นอนเด็ดขาดแล้วก็เสิร์ฟเอสไปถึงแปดลูกนะครับถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เสิร์ฟได้ดีมากๆไทยเราก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าก็เสิร์ฟเสียบ่อยนะทำให้เราขาดประสิทธิภาพเรื่องนี้ไปด้วยครับส่วนในเรื่องของ error ก็ไม่ต่างกันมากครับสิบ สิบสองนะสรุปแล้วก็ตุรกีดีกว่าไทยเราทุก skill นะครับซึ่งเกมรุกของเราเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแต่ว่าก็ยังขาดความแม่นยำในการตีบอล ก็คือค่อนข้างตีติดบล็อกบ่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็ทำให้ตุรกีเอาชนะไป ทีนี้คะแนนหลังจบการแข่งขันนะถ้าเราเช็ครายบุคคลเนี่ย อย่างเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะครับ พิมพิชยากกรำทำไป สิบห้า แต้ม อัตราความสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดนพรเนี่ยทำไป สิบ แต้มครับ สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเกมบล็อก หนึ่ง นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเอสอีก หนึ่ง นะ ส่วนธนชาทำไป หก ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อกได้ หนึ่ง นะครับ วิมลรัตนพันธ์ไก่ทำไป สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง บล็อกแล้วก็เซิร์ฟเอสอีก หนึ่ง หัตถยา สี่ ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บล็อก หนึ่ง แล้วก็เซิร์ฟเอส หนึ่ง ทัดดาววันนี้ได้ สอง ครับ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทัดดาวไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะวันนี้ แล้วก็บล็อกอีก หนึ่ง นะครับ อัชรพร สอง แต้มเหมือนกันนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะมีชัชชุออนนะครับทำไป สอง แต้มเหมือนกันครับ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ พรพันธ์ทำได้ หนึ่ง แต้มนะครับ จากการเล่นจังหวะที่ สอง นั่นเองอ่ะนี่คือคะแนนโดยคร่าวๆของสาวไทยของเรา ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันกับตุรกีในวันนี้ก็ไปปรับพัฒนาแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดกันต่อไป หลังจบการแข่งขันนะครับในช่วงของสัมภาษณ์เนี่ยดาเรียนะครับสาวตุรกีก็เข้ามาจุ๊บพิมพ์เชียกกรัมนะครับ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันในช่วงของการแข่งขันแมตช์ของลีกญี่ปุ่นก็คือทีมคุโรเบะอ่าเป็นทีมที่สังกัดอยู่ทั้งสองคนถือว่าสนิทสนมกันเนาะก็มารับใช้ทีมชาตินะครับ ต่างคนต่างก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับในช่วงสัมภาษณ์แล้วก็จุ๊บกันไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจภาพหนึ่งนะก็สำหรับตุรกีเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวตุรกีเองเขาก็ชื่นชอบการเล่นสไตล์ของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเหมือนกันนะ หลายๆคนก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างบราซิลอย่างทางด้านตุรกีอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันต่างส่งกำลังใจให้กันและกันมากกว่านะ ก็ต้องยอมรับว่าแมตช์นี้ตุรกีเล่นค่อนข้างดี แล้วก็แข็งแกร่งรวมถึงแอดมินดูแล้วการเคลื่อนตัวเกมรับของทางโซนยุโรปอเมริกาเนี่ยปีนี้ดีมากเลยอะนะครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ซึ่งเทียบเทียบกับเอเชียแล้วนะ ตอนนี้คือความเร็วในการเล่นน่ะนะครับไม่ได้ต่างกันมากเลย เพราะฉะนั้นเอเชียต้องปรับให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับ โดยเฉพาะสาวไทยของเรานะ ส่วนหลังจบการแข่งขันอีกคนนึงครับ ก็ได้เช็ดน้ำตาปาดน้ำตากันก็คืออัชรพรคงยศครับกัปตันทีมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปีนี้นะครับ ที่เล่น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ก็ค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยนะฮะมีบีบน้ำตานะครับ ซึ่งเขาก็มีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แหละเพราะว่าทีมชาติไทยแพ้ สาม แมตช์ติดๆกันนะ ก็เหมือนกับประมาณว่าทำให้แฟนๆรู้สึกไม่โอเคนะครับกับผลงานอะไรประมาณนี้ก็มีทั้งโค้ชออสนะฮะแล้วก็เพื่อนๆปลอบใจกันก็อามาสู้กันใหม่นะครับคุณผู้ชมก็เกมกีฬามีแพ้มีชนะ ใดๆแล้วก็คือพัฒนากันต่อไปนะฮะส่วนทางด้านโค้ชอ๊อตนะครับก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเกมนี้นะก็บอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่หนักก็พยายามอย่างเต็มที่ก็พยายามอยากให้ชนะนะครับแต้มที่เราเล่นได้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าตุรกีมีขีดความสามารถสูงแม้ผู้เล่นของเขาอาจจะยังไม่เต็มทีมก็ตามแต่ต้องชื่นชมนักกีฬาของตุรกีทุกคนครับ โดยทางด้านโค้ชอ๊อตนะฮะก็บอกว่าเขาเล่นในระดับ world class จริงๆการได้แต้มจากตุรกีเนี่ยเราต้องใช้ความพยายามอย่างมากแล้วก็ในแผนของเกมวันนี้เราก็ทำสำเร็จได้ดีพอสมควรแต่ยังมีบางจุดที่ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าจริงๆเช่นเรื่องของการตบการเสิร์ฟนะครับเขาเก่งกว่าจริงนะแอดมินก็ยอมรับว่าเก่งกว่าจริงแล้วก็ในเรื่องของเกมบล็อกด้วยนะฮะรวมถึงการสกัดกั้นอ่ะทีนี้โค้ชอ๊อตบอกนะครับซึ่งเขาสามารถทำได้ดีจริงๆ ขณะเดียวกันเนี่ยทีมเราก็ต้องปรับผู้เล่นเราทดลองใช้ผู้เล่นบางตำแหน่งบางคนให้เขาได้แสดงผลงานอย่างเต็มที่ผมก็ชื่นชมหลายคนที่ฝึกซ้อมกันมาดีแล้วเขาก็พยายามเล่นในเกมที่เราฝึกซ้อมตัวเซตของเราทั้งสองคนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี middle block ของเราก็ดีทำแต้มและผลงานได้ดีตัวผู้เล่นใหม่ของเราอย่างดนพรเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ทำสกอร์ได้เยอะได้ถึงสิบแต้มในแมตช์นี้บางตำแหน่งเราก็สลับเอาบีมพิชยากกรำไปเล่นหัวเสาบ้างแล้วเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีซึ่งมันก็ทำให้เราทราบแล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรเพิ่มขึ้นและทำให้เราเห็นว่ามีจุดอ่อนบางอย่างที่ต้องปรับอ่ะถือว่าการแพ้ในครั้งนี้เห็นในหลายๆอย่างนะครับอันนี้คือความคิดเห็นของโค้ชอ๊อตนะแต่ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับยังมีสติดีที่จะรู้ว่าเราเป็นใครเรากำลังทำอะไรเรากำลังพยายามเดินไปที่ไหน เส้นทางที่เราเดินมันยากลำบากมากซึ่งพวกเขาต้องมีความพยายามอย่างสูงแน่นอนเขาต้องมีศรัทธาซึ่งกันและกันให้กำลังใจให้อภัยซึ่งกันและกันวันนี้หลายคนก็เสียอกเสียใจครับบางคนก็ยังทำผลงานไม่ดีแต่ส่วนตัวทางด้านโค้ชอ๊อตก็ให้อภัยทุกคนเพราะว่าเราก็เคยเป็นนักกีฬาเราก็ ต้องนะครับมีการแบบชโลมจิตใจกันเนาะอ่า support ซึ่งกันและกัน ก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยนะครับก็ พยายามพูดในหลายๆมิติเนาะ ซึ่งเดี๋ยวการแก้การปรับก็จะต้องว่ากันไปตามจุดที่ทางด้านโค้ชอ๊อตเห็นนะครับว่ามันอ่อนตรงไหนนะครับแล้วก็จะต้องปรับอย่างไรเพิ่มเติมแอดมินก็มองว่า สาวไทยเรานะครับมีข้อผิดพลาดหรือว่าจุดพลาดเนี่ย เท่าที่แอดมินดูนะ ก็คือในเรื่องของการรองบอล อาจจะนะครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้เหมือนกับประมาณว่าการ active การรองบอลอะทำได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมหยอดนะครับซึ่งตุรกีเนี่ยหยอดไปได้หลายลูกตุรกีเนี่ยนะครับก็ใส่เต็มที่หมด max แล้วเหมือนกันในเรื่องของเกมรุกนะเท่าที่ได้มินดูแต่ว่าเขารุกไม่ไหวแล้วในเรื่องของการตีเนี่ยเขาต้องหยอดเอาอะแล้วหยอดทีไรแทบจะได้ทุกแต้มอะ ซึ่งถ้าเรา active เรื่องนี้ได้นะครับแอดมินก็เชื่อว่ามันจะดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเกมเสิร์ฟนะถ้าไทยเราครับเสิร์ฟดีกว่านี้หน่อยก็ถือว่า น่าจะโอเคขึ้นอีกระดับหนึ่ง และในส่วนของเกมรุกถ้าใส่เข้าไปหลากหลายขึ้นแอดมินว่าจะโอเคขึ้นในเรื่องเกมขุดบอลแอดมินก็ขอชื่นชมว่ายังขุดบอลได้โอเคอยู่นะครับก็คือการรับลูกตบอะไรต่างๆพวกนี้แอดมินมองว่ายังโอเคนะแต่ว่าในเรื่องของการรองบอลเนี่ย เวลาเราตีบอลติดบล็อกอ่ะแล้วก็การหยอดบอลของคู่ต่อสู้อ่ะเรายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ ซึ่งการตีบอลเนี่ยเราก็ต้องรองบอลเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะผ่านบล็อกไหม ตัวตีก็พยายามตีฉีก ทุกแนวแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทางด้านบล็อกเนี่ยเขาจะ โลบล็อกไปทางไหนเหมือนกันบางทีนะ ก็ต้องมาปรับในเรื่องนี้ด้วยถ้าเรามองตามเกมนะครับที่เราเห็นนะ ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเรามาติดตามชมเชียร์สาวไทยกันต่อไปครับส่วน พิมพิยากกรำนะครับแอดมินดูในส่วนของสถิติคะแนนบุคคลเนี่ย Best Scorer ติดอยู่ อันดับที่ดีอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ อันดับที่สามนะสำหรับพิมพิยากกรำนะครับแล้วก็ในส่วนของ Best Attacker เกมรุกยอดเยี่ยมเนี่ยสี่สิบเจ็ดแต้มพิมพิยากกรำนะครับติดอยู่อันดับที่สองรองจากเฮอร์บอตของเบลเยียมนะแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงคะแนนนะครับในช่วงของการแข่งขันในแต่ละคู่เท่านั้นคือต้องมีการปาดกันคะแนนเพิ่มขึ้นไปแน่นอนนะครับก็มาเช็คคะแนนเป็นระยะนะฮะ แล้วก็พรพันธ์เนี่ยเซตเตอร์ยอดเยี่ยมเนี่ยอยู่อันดับที่สี่ตอนนี้ครับสี่สิบเก้าสำเร็จไปนะสี่สิบเก้า อ่ะ และสำหรับ skill ที่ค่อนข้างที่จะดีของสาวไทยก็ยกให้ปิยนุชแป้นน้อยครับตัวรับอิสระของเราขุดบอลได้ดีสุดนะครับตอนนี้ สามสิบห้านะ ก็ถือว่ายังอันดับ number one อยู่นะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยก็หลั่งไหลกันมาตามแมตช์การแข่งขันนั่นแหละก็มาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ skill นี้นะอ่ะทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้า หกสิบแปด ซึ่งนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยมีให้ชมเวลาตีสามแล้วก็ตีสามครึ่งนะครับเป็นเวลาของวันที่เจ็ดแต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่หกนะเวลาตีสามครับสหรัฐโดมินิกันเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งใครเชียร์เกาหลีใต้มาดูกันครับเกาหลีใต้เจอกับอิตาลีเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูกันว่าเกาหลีใต้จะผ่านอิตาลีได้หรือไม่นะฮะแล้วก็ หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เจ็ดนะฮะเซอร์เบียเจอกับญี่ปุ่น เจ็ดนาฬิกาเช็กเกียเจอกับสหรัฐอเมริกามาดูกันสหรัฐอเมริกากับเช็กเกียจะเป็นอย่างไรสหรัฐอเมริกาก็แพ้สองแมตช์ติดๆกันแล้วนะฮะแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาเป็นตุรกีเจอกับโปแลนด์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจีนเจอกับฝรั่งเศสครับอ่ะนี่คือโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับนั่นก็คือเยอรมันเจอกับบราซิลนะฮะส่วนไทยเราแข่งอีกทีเจอกับฝรั่งเศสในวันที่แปดมิถุนายนแอดมินจะอัปเดตตารางการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับบราซิลยังรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแข่งสองชนะสองมีหกแต้มอันดับสองตุรกีแข่งสองชนะสอง หกแต้มอันดับสามโปแลนด์แข่งสองชนะสอง หกแต้มอันดับที่สี่อิตาลีแข่งสองชนะสอง ห้าแต้มอันดับห้าเยอรมนีแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สี่แต้มอันดับหกบัลแกเรียแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สี่แต้มอันดับเจ็ดญี่ปุ่นแข่งหนึ่งชนะหนึ่ง มีสามแต้มอันดับแปดจีนแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้มอันดับเก้าฝรั่งเศสแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้มอันดับที่สิบเนเธอร์แลนด์แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้มอันดับที่สิบเอ็ดเบลเยียมแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สอง สามแต้มอันดับที่สิบสองแคนาดาแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสองแต้มอันดับที่สิบสามโดมินิกันแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สองแต้มอันดับสิบสี่เซอร์เบียแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งมีหนึ่งแต้มอันดับที่สิบห้าไทยแข่งสามแพ้ทั้งสามมีไม่มีแต้มนะครับแต่ว่าได้มาหนึ่งเซตอันดับที่สิบหกเช็กเกียแข่งหนึ่ง แพ้หนึ่งยังไม่มีแต้ม อันดับที่สิบเจ็ดเกาหลีใต้แข่งหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่มีแต้มแล้วอันดับที่สิบแปดสหรัฐอเมริกาแข่งสองแพ้ทั้งสองแมตช์ยังไม่มีแต้มแล้วก็ยังไม่ได้เซตครับอ่ะนี่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ส่วนอันดับโลกมีการปรับเปลี่ยนกันไปตามแมตช์การแข่งขันบวกลบคะแนนซึ่งสาวไทยเราตกลงมาอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับอันดับหนึ่งยังรั้ง อันดับ ก็คืออิตาลีอยู่ตอนนี้ครับ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดเก้าแปด คะแนนอันดับสองบราซิลอันดับสามโปแลนด์อันดับที่สี่ตุรกีห้า ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาครับอันดับหกจีนอ่ะมาดูการจีนจะแซงสหรัฐได้ไหมอันดับที่เจ็ดญี่ปุ่นแปดเนเธอร์แลนด์เก้าแคนาดา สิบเซอร์เบียนะครับสิบเอ็ดโดมินิกันสิบสองเยอรมนีสิบสามเช็กเกียขึ้นไปแล้วนะครับสิบสี่เบลเยียมสิบห้าปอร์โตริโกอยู่ดีๆก็อันดับเพิ่มอ่าอันดับเพิ่มขึ้นไปนะฮะ อันดับดีขึ้นนะ ซึ่ง ถีบไทยลงมานะครับเป็นอันดับสิบหกนะครับหลังจากที่อ่าแพ้ ทางด้าน เบลเยียมไปนะก็ได้สิบห้าแล้วก็หล่นมาสิบหกเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบส องจุดหนึ่งเก้า คะแนนนะฮะ ส่วนบัลแกเรียอันดับ สิบเก้า ฝรั่งเศสอันดับที่ ยี่สิบ นี่คืออันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงล่าสุดตอนนี้นั่นเอง มาติดตามกันได้ใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ